สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบ พฤศจิกา สองพันยี่สิบห้า เวลาตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ ว่าจะให้ดูนะคะ เมื่อคืนนี้สโนว์ตกนะคะ หิมะตก เขาตกมาทีละน้อยละน้อย แต่เขาตกมาเรื่อยๆ แบบเรื่อยๆ เอื่อยๆ เฉยๆ นะคะ นี่ค่ะ หน้ารถก็ หน้ารถก็จะมีรถที่ยังไม่ออกจากบ้านนะคะ มันก็จะมีหิมะปกคลุมอยู่นิดหน่อย แสดงว่ามันตกมาทีละนิดละนิดนะคะ แล้ววันนี้เขาพยากรณ์อากาศว่าหิมะตก ฝนตก แล้วก็ลมนะคะ มันก็เป็นจริงอย่างคำพยากรณ์นะคะนี่ ลมนะคะ ลมแบบนี้ไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันจะพัดหิมะมาปลิวใส่หน้าเรานะคะ ถ้าเราขับรถมันก็จะปลิวใส่หน้ารถเนี่ยว่อนเลย อันนี้รถเขาออกไปข้างนอกมาแล้วนี่ รถแต่ว่าก็ออกไปข้างนอกมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้วันอาทิตย์เนาะ คนเขาตื่นสายกันนะคะ ฝรั่งเขาจะตื่นสาย แต่ว่าแต่ว่ามีธุระที่ออกไปข้างนอกนะ แล้วก็เลย ก็เลยได้ตื่นแต่เช้ามานี่ ได้มาทำประโยชน์ ได้มาทำคุณประโยชน์นะคะ นี่ กวาดบันไดนะคะ ข้างบ้านนะว่าเป็นคนแก่นะคะ เป็นคุณยายที่เขาเกษียณอายุแล้วนะคะ เขาเป็นคุณครูนะคะ คุณครูสอนเด็กอนุบาล แกเกษียณอายุราชการแล้วแหละ ก็ช่วยแกกวาดนะคะ นี่บ้านแกอยู่ตรงนี้นะคะ นี่บันได บันไดบ้านแกกับบันไดบ้านว่าใช้ด้วยกันนะคะ ก็ช่วยยายกวาด ให้ยายได้เดินสะดวกเผื่อยายอยากไปไหนนะคะ นี่ค่ะ ไม่เสียแรงเปล่านะคะ กวาดไปไม่ต้องเสียดายแรง เดี๋ยวมีเด็กเล็ก คนแก่เขาเดินหน้าบ้าน หน้าบ้านก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหน้าบ้านยาวไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวก็มีเด็กวิ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เพราะมันเป็นวันอาทิตย์เนาะ เดี๋ยวจะมีเด็กเขาจะต้องเดินออกไปซื้อขนมนะคะ วันนี้เป็นวันขนม เด็กที่ได้กินขนมนะคะ ที่ไอซ์แลนด์นี่เขาจะให้เด็กกินขนมแค่วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ซื้อขนมได้วันเสาร์กับวันอาทิตย์ เด็กๆเขาก็จะตั้งตารอนะคะ ไปโรงเรียนห้าวัน แล้วก็รอมากินขนมวันเสาร์วันอาทิตย์ เป็น เป็น เป็นรางวัลนะคะ ที่เด็กๆทำดี แล้วก็ไปโรงเรียน ขยันไปโรงเรียน เชื่อฟังพ่อแม่ทั้งหมดมาแล้วตลอดตั้งแต่ห้าวัน เนี่ยค่ะ คนแก่นะคะ คนแก่ขับรถงามเลย เป็นช่างซ่อมเครื่องบินนะคะ แก่ๆแล้วสงสารแกแล้วแฟนว่าก็ช่วยกันกวาดนะคะ ช่วยกวาดหิมะให้เขา ถ้าเขาว่างถ้าเขาไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวเขาก็กวาดให้เรานะคะ ผลัดกัน บ้านนี้เขาเป็นคนดีนะคะเขาแบบเขาจิตใจดีนะคะ ไม่มีการเอาเปรียบเลย ถ้าเขาว่างปุ๊บเขารีบ <coughs> รีบมากวาดเลยเขารู้ว่า เขารู้ว่าทุกคนต้องใช้บันได ทุกคนต้องใช้ทางเดินเนี่ยค่ะ ช่วยกันกวาด บ้านเราก็ดูแลกันเองนะคะสองบ้านเนี่ยช่วยกันสองคนเนี่ย ช่วยกันกวาด เรามั่งเขามั่งนะคะ ไม่ต้องเสียดายแรงนะคะ บ้านอยู่ใกล้กัน บางทีว่าก็ให้เค้กแกนะคะ ซื้อเค้กมาหนึ่งอ่ะเรากินไม่หมดหรอกเราก็แบ่งให้แกไปครึ่งหนึ่ง แบ่งกันคนละครึ่ง ครึ่งก้อน ครึ่งปอนด์อะไรเงี้ย ไม่เสียดายตังค์ไม่เสียไม่เสียดาย เพราะว่าเขาดีนะคะเขาดีแล้วเขาก็ดูแลบ้านให้เราเป็นอย่างดีนะคะเวลาเราไม่อยู่บ้านเนี่ยเขาก็เป็นหูเป็นตาให้เรานะคะ เคยมีทีหนึ่งไงว่าไปต่างประเทศนะคะ ว่าไปเที่ยวต่างประเทศแล้วทีนี้ลูกลูกแบบว่าเนาะเขาเป็นวัยรุ่นเนาะเขาก็เสียงดังไงเขาก็พาเพื่อนมาปาร์ตี้ แล้วลุงคนเนี้ยแกก็โทรไปหาว่าที่ต่างประเทศเลยนะคะ โทรไปต่างประเทศเลยโทรไปบอกว่าโว้ลูกเธอปาร์ตี้นะเสียงดังนะว่ะ <laughs> แล้วแล้วทีนี้แฟนว่าก็รีบโทรกลับมาหาลูกนะคะ โทรกลับมาหาลูกก็บอกว่าให้เธออะเบาๆเสียงหน่อย เพราะว่าข้างบนบ้านเนี่ยเขาโทรมาฟ้องฉันว่าพวกเธอเสียงดังนะคะ ลูกชายว่าก็รีบเลยนะคะ รีบแบบสลายสลายวง <coughs> สลายวงเลยวงแตกเลยปาร์ตี้ กลัว <laughs> กลัวเขาฟ้อง กลัวเขาโทรไปฟ้องพ่ออีกนะคะ ความดีนะคะ ช่วยกันดูแลสอดส่องบ้าน เขาดีเราก็ดีกับเขานะคะ เนี่ยไม่มีใครเอาเปรียบกันนะคะ ไม่มีการเอาเปรียบ ทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันดี บางทีแกก็กวาดเนี่ยตรงทางทางที่รถ <coughs> ตรงลานจอดรถเนี่ย แกก็กวาด แกก็ล้าง ล้างถนนนะคะ ล้างบันไดให้คุณเต้น ล้างบันไดล้างถนนอะไรเงี้ย เขาทำให้เราดีนะคะ เราก็ดูแลเขาดี เขาก็ดูแลเราดีช่วยช่วยกัน ไม่ต้องเสียดายแรงนะคะ คนกินแรงไม่ตาย ผีกินแรงถึงจะตายนะคะ อย่าเสียดายแรง เหนื่อยแล้วก็มานั่งพัก กินกาแฟเดี๋ยวก็หายเหนื่อย ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเหนื่อย อย่ากลัวความเหน็ดเหนื่อย อันนี้มันได้ออกกำลังกายด้วย ถ้าเราคิดในทางที่ดี ถ้าเราคิดบวกนะคะ คือได้ออกกำลังกายแต่เช้า แล้วก็ได้รับอากาศบริสุทธิ์แต่เช้ากว่าเพื่อนๆนะคะ คนอื่นนี่เขายังไม่ตื่นกันเลยนี่ เห็นไหมคะ บางบ้านเขายังไม่ตื่นเลย แต่บ้านว่าตื่นแต่เช้านะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดู รถก็ไม่มีนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ไง ฝรั่งเขาจะออกจากบ้านตอนเที่ยง <coughs> เขาไม่ไปไหนกันนะ ตอนเช้าตื่นมานี่เขาตื่นสายนะวันเนี้ย เที่ยงนู่นแหละถึงจะมีคนเดิน นอกจากคนที่พาหมาออกไปเดินแต่เช้านะคะเขาจะตื่นแต่เช้า ต้องพาหมาออกไปวิ่งออกไปขี้ไปเยี่ยวข้างนอกบ้านเนี่ย เขาจะมียายคนหนึ่งนะคะ จูงหมาสองตัว ส่วนพวกหมาตัวใหญ่ๆจะอยู่ในซอยตามบ้านหลังใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ มียายคนหนึ่งอ่ะแกจูงหมาสองตัวคนเดียว เลี้ยงหมาสองตัว ผัวก็ไม่มีลูกก็ไม่มีนะคะ อยู่คนเดียวกับหมา เนี่ยเราก็กวาดบ้านไว้ให้แกเนี่ย เดี๋ยวแกจะได้เดินสบายๆกับหมา <laughs> ช่วยๆกันไป บ้านแกอยู่ข้างในนะคะ บ้านอยู่ข้างในแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวแกเดินเดินจูงหมามาสองตัว แกก็จะผ่านบ้านนายว่าทุกวันเนี่ย หน้าบ้านว่าทุกวัน วันละสามสี่รอบเนี่ย เช้ากลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอนน่ะ แกต้องพาหมาออกมาเดินน่ะ คิดดูดิ รักหมาคุยกับหมา เพราะว่าลูกเต้าเขาโตหมดแล้วเนาะ เขาอยู่บ้านคนเดียวก็เหงา เขาก็เอาหมามาเลี้ยง ต้องเดินผ่านตรงนี้ทุกวัน ก็จะมามองบ้านได้ว่ามานับรถ ดูรถได้ว่าอยู่ไหมอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนั้นฝรั่ง <coughs> คนจูงหมาก็ดีนะคะ มีประโยชน์ <coughs> เขาดูแลสอดส่อง ดูแลสอดส่องบ้านให้เราด้วย แกจะเดินอ้อมบ้านนะว่าเลยนะคะ แกก็จะดูระเบียงบ้านนะว่าฝั่งทางนู้น จะดูรถฝั่งทางนี้นะคะ ก็เขาก็มีประโยชน์นะคะ เขาเดินจูงหมาก็ดูเป็นแบบสอดส่องดูลาดเราให้เรามีขโมยไหมอะไรไหมอย่างนี้เนาะ ตรงไหนแบบน่า น่าสงสัยอะไรอย่างเงี้ย แกก็จะมาบอก เขาจะมาเคาะประตูบอก เนี่ยค่ะ กวาดไปจนถึงถนนเลยนุ่น ขยันมาก วันนี้อากาศก็หนาวนะคะ มันติดลบประมาณลบห้าน่ะ เมื่อวานนี้มันลบสี่ ลบสาม วันนี้น่าจะลบห้า เพราะว่าหิมะมันตกมาอีก มันก็น่าจะหนาวกว่าเดิมนะคะ หนาวกว่าเมื่อวาน วันนี้ว่ามีธุระที่ต้องออกนอกเมืองด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวดูสถานการณ์ถ้าลมแรงก็ แต่ก็ต้องไปอ่ะ เพราะมันเป็นธุระ ก็ต้องไปนะคะ อากาศดีนะคะ ไอซ์แลนด์ ถึงมันจะมีลมนิดหน่อย แต่ว่ามันก็เย็นสบายสดชื่นนะคะ หิมะตกต้องทนนะคะ ต้องทนนะว่าต้องทนอยู่งี้ไปจนถึงเดือน เดือนมีนาเมษา อากาศจะเป็นอย่างเงี้ย จนถึงมีนาเมษา ต้องทนไปอีกหลายเดือน นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็คึกคักนะคะ ตามร้านตามห้างเขาลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเป็นวันศุกร์สีดำเนาะ <coughs> เป็นวันศุกร์สีดำ Black Friday นะคะ ร้านค้าเขาก็จะลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกๆแกว่าก็จะไป ไปซื้อไปช้อปปิ้งกัน นะ กวาดรถด้วยเห็นไหมนะ ขยันมากเลยวันนี้ <laughs> กวาดรถให้ลูก <laughs> กวาดรถให้ลูกด้วย ทำไปไม่ต้องเสียดายแรงเขาคือผู้เสียสละของครอบครัวนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะว่ายืนหนาวมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากนะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิป สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ